ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube วันนี้อยู่ชุมแสง ติดทางรถไฟใช่ไหม ครับ วันนี้เราแยกรถกันนะ งานจุกตูดนะ ก็มาช่วยงาน100 กว่าไร่ของตาเท่ นี่ครับก็เสร็จมา2พื้นแล้ว นี่มาต่ออีก7 ไร่ นี่ แผนกย่ำ เสเปานะ เขาก็ยังอยู่กับเสี่ยวมิ้นเขานะครับนี่ เขาบอกอันนู้นโหลมนะ เดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูถ่ายเสี่ยเปาเนี่ยนะ
อะไรติดเดี๋ยวให้ตะบอยมาดึงตะบอยปั่นนาอยู่นะ
นี่ติดแล้วบอกเดี๋ยวให้เสี่ยบอยมาดึงนะครับนนเสี่ยบอยเราตีดินนะ ให้มาดึง วันนี้เสร็จมา2พื้นแล้วนะ นี่ครับอันนี้7 ไร่แล้วก็ไปต่ออีกเท่าไหร่30
30
นี่เดี๋ยวเปาบอกเดี๋ยวเราเสร็จ7 ไร่เดี๋ยวจะไปต่ออีก30
แต่มันต้องดูอารมณ์ก่อนนะ
เดี๋ยวล้มอีกแล้ว
อารมณ์ดีก็ไป อารมณ์ขี้เกียจก็กลับ
ตายเลยอย่างงี้ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้มาไกลหน่อยมาชุมแสงแล้วนะ เมื่อวานยังอยู่โพลเลอยู่เลยวันนี้อยู่ชุมแสงครับผม ก็ งานก็ มันก็จะชุกช่วงนี้นะ พอหมดชุกช่วงนี้ก็เบาแล้วครับ เพราะว่าเขาเริ่มทำกันนะนี่ก็ เริ่มทำกันหมดแล้วเนี่ย ก็พอดีครับว่างงานพอดี แหมไกลไปหน่อยนะ เดินไปถ่ายแม่ง นี่ขุบเสียเปา มันไม่น่าพันได้นะ
นี่ไง ไอตัวไอ้กันบูทเนี่ยมันระเบิดออกข้างนู้นน่ะ ตอนนี้มันก็เกิดช่องว่างเลยดิ เกิดช่องว่างปุ๊บมันก็พันเลย
พันแม่ งหมดเลย ก็เดี๋ยวขอพักโอ้เราไม่ได้เอาน้ำมากินเลยนี่หว่า ก็เดี๋ยวขอพักสักแป๊บนึง ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับตั้งแต่เช้า เราออกจากบ้านตี 4เลยนะ เพื่อจะมาทุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะตามอีก2 คันครับผม แผนก รีดมีเจไถลุยกับเสียวุฒินะครับปัญญาวุฒิ นี่ก็ให้มาย่ำก่อน7 ไร่เดี๋ยวเขาว่านู้นมันหลม มันก็น่าหลมอยู่นะมันปั่นไม่ได้ ใหญ่เขียวอ่ะ
คราวที่แล้ว ติดอะแท็กล่องติดอะ
ไอ้แล้วถ้ากล้องติด รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยตาย อ๋อต้นอยู่ขาก็ อีตรงนู้นก็เป็นนาที่ของ
นาตะเกียบไง
ใช่ไหม
ใช่ไง นายจง
เออ
เนี่ย
อะไรปั่นกันลืมเลยนะ ชุกอยู่ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์
แล้วก็จะเขียวทั้งทุ่งแล้ว
เขียวทั้งทุ่งนะครับ
ใช่ แล้วพอเหลืองปุ๊บน้ำก็จะมาข้าวก็จะเขียว
ทุ่งนี้เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
ทุ่งไหนนะ
ทุ่งนี้เรียกทุ่งมะขามเลี้ยงทุ่งขมัง
ทุ่งมะขามเลี้ยงทุ่งขมังใช่ไหม นี่ติดทางรถไฟนะ ก็เห็นทิวต้นไม้นะก็ทางรถไฟนะ
ส่วนทางซ้ายนู้นก็ชุมแสงแล้ว
เนี่ยนะ นี่แต่เปาบอกทางนี้ชุมแสงแล้วนะ
แสง
ไปชุมแสงก่อนดีมั้งเรา หาอะไรกิน
แป๊บเดียวได้ขี่เลาะรางรถไฟไปประมาณ2 กิโลก็ถึงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเปาจะพาชุมแสงนะ นี่ครับก็7 ไร่เดี๋ยวไปต่ออีก30ไปตอนที่เราทำโน่นเสร็จได้มากี่ไร่แล้ว
30 กว่าๆแล้ว
ว้าวทะลุเป้า30 กว่าแล้วนะครับ
วันนี้ผมขาช่างเท่ได้นะครับ
เห็นยืนรีดอยู่ <laughs> แล้วไปไหนกันหมดอ่ะ
ก็อยู่ใต้ต้นตะขบนะบนขนองอะนะ
อ้าวไม่ลงอ่ะ
ก็รถจอดอยู่ในนาตั้งง่อนน่ะนะ
เออเฮ้ยตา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 ย
พี่เท่เขาชักล่องหรือเปล่านะ
นักล่องลื่นเหมือนรีด
ไม่รู้อ่ะ
ก็นี่นะครับเดี๋ยวทำงานก่อน ก็วันนี้อยู่ตรงมะขามเนี่ย ติดทางรถไฟนะ เนี่ย ชุมแสงเนี่ย ก็มากับยันมาตัวแรงครับสปริงขาดไปแล้วพูดถึงสปริง อะไรมัดได้วะเนี่ย ท่อไม่หลุดแล้วมั้ง เด้งสปริงขาดแล้วนะสปริงท่อนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวทำงานก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวว่างจะถ่ายให้ชมใหม่รอเย็นๆก่อนรอเย็น
เอาเสร็จเลย
นี่นะครับ งานไม่ค่อยทำนะครับกินอย่างเดียว <laughs> มองหน้า มอง ไม่ได้ว่านะ หมาก็นอนนะครับดูนอนตื่นมาก็กินนะดูดิแล้วก็บอกปวดฟัน
อะไรมันน่าจะแตกร่องของ
ก็เสร็จแล้วนะครับ7 ไร่
หลอกเราหรือเปล่าจะไปต่อของพี่ดิมน่ะ
ก็เหลืออันนี้นะครับ
พี่เทเขา
เหลือป้ายกระดาษนะ แต่มาครบองค์ประชุมนะครับ
เรื่องแคบแล้ว โทรแล้ว
นี่ ก็เดี๋ยวจะไปต่ออีก3พื้น
ไม่ต้องโทรแล้วเหลี่ยมแม่งพอกัน
ก็ไม่ต่างกันนะ
จับไม่ได้ไล่ไม่ทันแล้ว
นี่มีปัญญาวุฒินะครับแล้วก็เจ๊ใส่ลุย
ได้เสร็จยัง
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูบอกปวดฟันเนี่ยเนี่ย
จะไปต่อ
<laughs> ปวดฟัน กินไม่พักเลยนะครับบอกปวดฟัน
แล้วเอาพี่ดินต่อนะ เอาเสร็จเลยอ่ะ
ก็โอเคครับผมนี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปต่ออีกพื้นนะครับต่ออีก2พื้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ไปรวมรถกันนะครับ8 คันหรือ9 คันนี่นะ ข้างนอก
ป่าได้ปะล่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวไปกระดานแล้ว